สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Forever ค่ะ Nichapha Forever นะคะวันนี้วันนี้นะคะเทปวันนี้นะคะนี้ขอแนะนำนะคะแชร์ประสบการณ์วิธีใช้นะคะโซเชียลมีเดียให้ประสบความสำเร็จนะคะในสายงาน Forever Living นะคะขอแชร์เล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่ออ่ะกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ในในการทำโซเชียลมีเดียนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะเป็นตลาดธุรกิจนะคะเป็นเครือข่าย network เนี่ยที่ ได้ประสบการณ์นะคะได้ความสำเร็จยอดเยี่ยมมากนะคะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเราก็รู้กันดีนะคะในการ เป็นวิธีที่ง่ายนะคะในการติดต่อสื่อสารพร้อมทั้งประหยัดทั้งเวลานะคะประหยัดทั้งค่าน้ำมันนะคะค่าผ่านทางต่างๆเนาะเราแค่นั่งอยู่ที่บ้านนะคะ โพสต์นะคะรูปภาพนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram นะคะ Line หรือว่าที่อื่นๆอีกมากมายนะคะในการใช้ช่องทางนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้ network นะคะได้เครือข่ายนะคะที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะไปรอบโลกเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า หลายๆท่านเนี่ยทุกคนเนี่ยก็นิยมที่จะใช้ในการพูดคุยนะคะสนทนาที่ Facebook หรือว่า ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆตาม Line ตาม Instagram นะคะฉะนั้นวันนี้นะคะขอแนะนำนะคะวิธีการในการสร้างเครือข่ายนะคะสร้างทีมงานนะคะหรือเพิ่มยอดขายของคุณนะคะให้ประสบความสำเร็จให้เกิดรายได้นะคะที่ไม่จำกัดนั่นเองนะคะอย่างวิธีแรกนะคะ ก็คือว่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ในการทำธุรกิจนะคะสายงาน Forever เนี่ยอันดับแรกเลยนะคะขอแชร์ว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษานะคะหรือทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าได้ทุกตัวเลยก็เป็นเรื่องดีนะคะพยายามเรียนรู้นะคะใช้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเราได้ใช้นะคะกับตัวเองเนี่ยมันจะเกิดความรู้นะคะความเชื่อนะคะที่จากประสบการณ์จริงของเราเองแล้วเราก็จะสามารถถ่ายทอดนะคะสู่ผู้มุ่งหวังสู่เพื่อนสู่คนที่เรารักได้อย่าง เต็มภาคภูมินะคะได้อย่างเต็มร้อยนะคะว่ามันดียังไงใช้แล้วดีกับตัวเองเรายังไงนะคะแล้วก็พยายามเก็บข้อมูลนะคะกับผู้ที่ลูกค้านะคะที่เราได้ มอบสิ่งดีๆให้เขาไปพยายามเก็บข้อมูลนะคะถามเขาว่าใช้แล้วดียังไงตัวนี้เป็นอ้างอิงนะคะที่ดีมากๆที่เราจะไปพูดหรือนำเสนอนะคะบอกต่อเรื่องราวดีๆนี้นะคะสู่ผู้มุ่งหวังได้นะคะและก็เรื่องที่สองนะคะแนะนำว่าให้ท่านเรียนรู้เกี่ยวกับบริษัทให้มากที่สุดนะคะให้รู้ความเป็นมาของบริษัทนะคะว่าเป็นใครมายังไงก่อตั้ง นานเท่าไหร่แล้วปีอะไรทุนจดทะเบียน เท่าไหร่ บริษัทเนี่ยมีความเสถียรหรือมีความมั่นคงมากแค่ไหนนะคะเพื่อที่เราจะได้บอกต่อกับผู้มุ่งหวังได้อย่างภาคภูมิและก็มั่นใจนะคะว่าบริษัทของเราเป็นใครอะไรยังไงเพราะฉะนั้นจำเป็นมากในการเรียนรู้บริษัทนะคะหนึ่งเรียนรู้ผลิตภัณฑ์สองเรียนรู้บริษัทนะคะสามเรียนรู้การตลาดนะคะเรียนรู้การตลาดของบริษัทให้ละเอียดนะคะว่าเรา จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนลดจะมีรายได้เท่าไหร่มีโบนัสเท่าไหร่เราจะ แต่ละตำแหน่งเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วมีสิทธิประโยชน์อะไรตรงนั้นในในของในส่วนของบริษัทนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราจะเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการตลาดโบนัสต่างๆนะคะของบริษัทนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะฝากไว้ควรที่จะเรียนรู้นะคะกฎกติกาข้อบังคับนะคะต่างๆของบริษัทนะคะว่าสิ่งไหนที่เราทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้กฎกติกานะคะในเรื่องของการขึ้นตำแหน่งในการ เงินโบนัสต่างๆหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะที่คุณจะต้องเรียนรู้ควรจะนะคะควรจะเรียนรู้นะคะด้วยตัวของท่านเองพร้อมทั้งสอบถามนะคะจากสปอนเซอร์ของท่านนะคะเพราะว่ากฎกติกาเนี่ยจำเป็นและสำคัญมากนะคะทุกบริษัทเขาจะมีกฎกติกานะคะในการที่จะ รับยอดโบนัสหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะเป็นเรื่องจำเป็นเน้นย้ำนะคะ เป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะตรงนี้นะก็มีการสามารถสอบถามได้จากสปอนเซอร์หรือว่าในหน้าเว็บของเรานะคะตรงนี้ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรา อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำเมื่อเราเรียนรู้กฎกติกาเรียนรู้บริษัทอะไรต่างๆแล้วนะคะทีนี้เรามีความรู้นะคะในเรื่องอ่ะทุกอย่างแล้วนะคะเรามานั่ง list รายชื่อนะคะของผู้มุ่งหวังนะคะของเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่เราสามารถที่จะไปพูดออกไปแนะนำได้ให้เขียนชื่อเขาลงไปเลยนะคะเขียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะเขียนชื่อลงไปเลยนะคะมีอ่าสิบชื่อร้อยชื่อเขียนลงไปเลยนะคะใครบ้างนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนสนิทนะ คนที่เราเพื่อนข้างบ้านเพื่อนสมัยเรียนนะคะคุณครูนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะทุกคนนะคะที่คุณรู้จักผ่านหน้ามาเนี่ยเราเขียนชื่อเขาเป็นผู้มุ่งหวังได้หมดนะคะตรงนี้คือผู้มุ่งหวังได้หมดเลยนะคะยิ่งได้มากเท่าไหร่โอกาสของการประสบความสำเร็จโอกาสของรายได้ก็มากด้วยเช่นกันนะคะพยายามนึกนะคะก็เขียนลงไปเนาะตรงนี้แล้วก็อันดับสี่เนี่ยอยากให้ตั้งเป้าหมายเลยนะคะให้ตั้งเป้าหมายในชีวิตเลยว่าในสายงาน Forever เนี่ย ตำแหน่งไหนที่เราอยากจะได้นะคะสิทธิพิเศษอะไรที่เราอยากจะได้นะคะเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าเราจะได้มีแรงพลังในการที่จะเดินต่อสู่เป้าหมายนะคะจะได้มีพลังในการขับเคลื่อนนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะนี่อยากให้แนะนำว่าให้คุณเรียนรู้นะคะออกไปทำงานนะคะออกไปหาผู้มุ่งหวังพร้อมกับสปอนเซอร์ของคุณนะคะนี่ไม่นำให้แนะนำให้คุณไปเองนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่เกิดประสบการณ์นะคะเรายังไม่เกิดประสบการณ์ว่าเราจะออกไปหาผู้มุ่งหวังยังไงนะคะแล้วก็จะตอบคำถามผู้มุ่งหวังยังไงจะ present งานยังไงนะคะจะเป็นการดีมากถ้าคุณไปพร้อมกับสปอนเซอร์เรียนรู้นะคะเรียนรู้การทำงานจากสปอนเซอร์ของคุณดูเขาสังเกตเขานะคะว่าเขาทำงานยังไงนะคะเรียนรู้จดจำอัดเทปได้อัดนะคะแล้วก็เอามาดู พอเรามาดูรหัส ที่จะฟังเยอะๆนะคะเรียนรู้จากผู้สำเร็จเรียนรู้จากสปอนเซอร์นะคะผู้สำเร็จคุณก็สามารถดูได้ตามหน้าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะของการทำงานของผู้สำเร็จดูว่าเขาพูดยังไงเขา action ยังไงนะคะเขาพูดอะไรยังไงกับผู้มุ่งหวังเขาถึงประสบความสำเร็จฉะนั้นเราเรียนรู้มากที่สุดเราได้เปรียบนะคะเรามีแต่ได้กับได้นะมีแต่กำไรนะคะเรียนรู้มากเท่าไหร่แล้วเสร็จเราไม่จำเป็นต้องก็ไปก๊อปปี้คำพูดของเขานะ Nichapha ไม่แนะนำให้คุณไปก๊อปปี้นะคะแต่คุณควรที่จะเรียนรู้และจดจำให้ได้มากที่สุดเสร็จแล้วให้มาสอดแทรกนะคะสอดแทรก การที่เราเป็นตัวของเราเนี่ยนะคะลักษณะของเราเอาตัวของเรานะคะในการ present ให้เราเป็นเรามากที่สุดเพราะอะไรเมื่อไหร่ที่เรา present นะคะเป็นตัวเรามากที่สุดนั่นคือมันเป็นธรรมชาติ มันจะเกิดการพูดอย่างเป็นธรรมชาติและจะมีความสุขในการทำงานนั่นเองแล้วผู้ที่ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาก็จะมองเราออกนะคะว่าเราพูดเนี่ยเราไปท่องจำมาไหมถ้าเมื่อไหร่คุณท่องจำมามันจะพูดเหมือนคนไม่มีชีวิตชีวาไม่มีจิตวิญญาณนะคะตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็คือว่าจะไม่มีเสน่ห์และก็ไม่ได้ใจผู้มุ่งหวัง ฉะนั้นทุกอย่างนะคะเราเรียนรู้แล้วเราอ่านแล้วเราฟังแล้วเราปฏิบัติตามอของผู้สปอนเซอร์นะคะหรือว่าผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะมาปรับกลยุทธ์นะคะเอาคำพูดนั้นมาเป็นของเรานะคะทำให้เป็นตัวเรามากที่สุดเป็นธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองนะคะก็จะเกิดความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะเสร็จแล้วนะคะในการใช้หน้าเว็บต่างๆนะคะขอแนะนำว่าให้ใช้หน้าเว็บต่างๆในการทำตลาด marketing ในสมัยยุคปัจจุบันนะคะบางทีนะคะการที่เราออกไปหาผู้คนมันเป็นเรื่องดีแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าอยากเพิ่มยอดขายนะคะทำให้ยอดขายเนี่ยกว้างมากขึ้นทำให้ตลาดเนี่ยมัน worldwide มากขึ้นคืออ่ะ กว้างนะคะสู่ต่างประเทศนะคะประเทศต่างๆรอบโลกเนี่ยนะคะแล้วก็ขยายไปอย่างรวดเร็วนะคะแนะนำให้ใช้ช่องทางของอินเทอร์เน็ตนะคะช่องทางของ Network Marketing นะคะเน้นย้ำยังเป็นอ่ะหัดที่จะโพสต์นะคะใน Facebook Instagram นะคะ Line แล้วก็อื่นๆอีกมากมายในช่องทางอื่นๆนะคะทุกรูปนะคะควรจะเก็บไว้นะรูปถ่ายเวลาเราไปออกหาลูกค้านะคะถ่ายรูปบ้าง นะคะถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ว่าเราทำอะไรเราเป็นใครนะคะแจ้งนะคะสถานะตัวตนของเรานิดนึงเนาะไม่ต้องอายเนาะไม่ต้องเขินนะการทำ Forever Living เนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะแล้วก็มีคุณค่ามากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้นำสิ่งดีๆนะได้นำสิ่งดีๆนะคะสุขภาพที่ดีความสวยความงามนะคะไปส่งมอบต่อกับเพื่อนๆเรานั่นเองนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะคะในสายงาน Forever นะคะทีมนอร์เวย์นะคะเราก็พยายามทำคลิปวิดีโอต่างๆขึ้นมานะคะให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเรามีในขณะนี้นะคะพยายามช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะคะกดแชร์กดไลค์ตัวนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มยอดขายของคุณได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะเพราะอะไรเวลาที่เขาได้ฟังเราเขาได้ฟังสรรพคุณที่พวกเราได้ทำขึ้นมานะคะเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อสินค้าตัวนี้ อา จี Plus นะคะสมมุติว่า อา จี ตัวเนี้ยที่สิ่งที่ฉันทานเนี่ยมันมีประโยชน์กับเขาอย่างไรนะคะยิ่งเขาได้รู้ถึงสรรพคุณนะคะเขาก็จะยิ่งอยากจะทานต่อทานต่อและก็ทานต่อเนื่องนะคะเพราะเขารู้นั่นเองว่าทานเข้าไปแล้วแล้วดียังไงนะคะก็จะช่วยเพิ่มยอดขายคุณอีกช่องทางหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะฝากไว้นะคะทุกวิดีโอนะคะเป็นไปได้อยากให้ช่วยแชร์เพราะว่าคนที่เขาฟังเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของคุณยังไงซะเขาก็ต้องติดต่อนะคะมาสอบถามมาสั่งซื้อกับพวกคุณแน่นอนใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของการตลาดนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จเพิ่มยอดขายนะคะหากวันใดวันหนึ่งนะคะเราพร้อมนะถ้าเราพร้อมเราสามารถทำวิดีโอนะคะทำไลฟ์วิดีโอของเราเองได้หรืออัดวิดีโอเนี่ยแล้วก็ไปแชร์นะคะสามารถพูดได้นะคุณสามารถขึ้นมาพูดได้เออวันนี้คุณทำอะไรดื่มอะไรและทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงนะคะทุกวิดีโอนะคะมีความจำเป็นมากสามารถเพิ่มยอดขายคุณได้นะคะหัดนะคะหัดไว้เพราะว่าหนึ่งนิชภาเหมือนกันนิชภาก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกนะคะก็ลองผิดลองถูกพูดผิดพูดถูกอัดแล้วอัดอีกนะคะ นิชาภาก็ยังไม่ย่อท้อก็ทำมาเรื่อยๆนะคะคนเรามันมีการพัฒนามันมีการปรับปรุงมันมีก้าวแรกนะคะบันไดก้าวแรกแน่นอนที่สุดว่ามันยากนะคะแล้วก้าวต่อๆไปเราจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วคล่องเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้นะคะยังเป็นกำลังใจนิชาภาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะได้ใช้ช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะคะ Facebook นะคะถ่ายรูปนะคะทำไลฟ์ต่างๆนะคะตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะคะในเรื่องของการใช้ช่องทางนี้เพื่อการเพิ่มยอดขายนะคะเพื่อการทำสู่ความสำเร็จในสายงาน Forever Living นะคะสวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมโอ้โหสุดยอดสุดยอด